ในยุคนั้นเนี่ยนะครับคุณทักษิณมาเล่นการเมืองคุณทักษิณก็เหมือนกับนักการเมืองทั่วๆไป คุณทักษิณก็เหมือนกับนักเรียนนายร้อยทั่วๆไปนักเรียนเตรียมทหารทั่วๆไป ที่ทั้งจงรักภักดี และดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยา และในยุคของคุณทักษิณนั้น คุณทักษิณได้จัดงานเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ60ปี ซึ่งมีพวกเราเข้าร่วมกระบวนการเฉลิมฉลองการครองราชย์60ปีของรัชกาลที่9นะครับด้วยการใส่เสื้อเหลืองนะครับเหลืองทั้งแผ่นดิน เหลืองทั้งแผ่นดิน นะครับ ไม่มีนะสีอื่นเจือปนในตอนนั้น ภายใต้การนำของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรี และก็เชิญนักกษัตริย์ทั่วโลกมา ไม่ใช่กษัตริย์ไทยเชิญอย่างเดียวนะครับเครดิตทักษิณก็ไปเชิญนะกษัตริย์อื่นๆทั่วโลกให้มาร่วม นะในพิธีนะครับเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ60ปีของคิงภูมิพลของกษัตริย์ภูมิพล มันเป็นการแสดงความจงรักภักดีการนะ เทิดพระเกียรติอย่างยิ่งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน และใครๆก็รู้ว่าทักษิณเนี่ยนะทักษิณเนี่ยเขาจงรักภักดี นะคุณหญิงพจมานเองก็มีเส้นสายเชื้อสายมาจากวังด้วย จงรักภักดีกับ ราชวงศ์จักรีกับกษัตริย์ไทยมาตลอด นี่นะผมเริ่มบรรทัดแรกผมเริ่มสถานีแรกเพื่อให้คนที่ตั้งคำถามหรือให้คนที่นะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเพราะเราไปด่าเจ้าเขาถึงแกล้งทักษิณเนี่ย ให้ท่านได้เข้าใจ เราเริ่มสถานีแรกที่ ไม่มีนายกรัฐมนตรีคนไหน ที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีในทางปฏิบัติ ด้วยการจัดงานเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ60ปีให้กับคิงภูมิพลนะซึ่งนะครับดังไปทั่วโลก เสื้อเหลืองเต็มทั้งแผ่นดิน แต่หลังจากนั้นไม่นานคุณทักษิณ ก็ถูกทหารเสือพระราชาถูกทหารหมาราชินี ยึดอำนาจเมื่อวันที่19กันยาปีพ.ศ. 2549 ขณะที่ว่าตัวเองไปประชุมกับ UN อยู่ที่นะนิวยอร์กอยู่ที่อเมริกา นี่ท่านเห็นแล้วยังครับว่า ขณะที่ทักษิณเนี่ยประกาศนะครับจงรักภักดีจัดงานเฉลิมฉลองครองราชย์นะเต็มบ้านเต็มเมือง และพวกเรา เนี่ยหมายถึงพวกด่าเจ้าเลยนะวันนั้นไม่ได้ด่าเจ้าเลย มีแต่วันนั้นเนี่ยนะแซ่ร้องสรรเสริญนะร่วมกับทักษิณร่วมกับรัฐบาลไปแซ่ร้องสรรเสริญเจ้าต่างหาก คำถามแรกก็ถามว่าแล้วทำไมไอ้พวกเรารวมกับทักษิณนะครับรวมกับประชาชนทั้งประเทศ นะเหลืองทั้งแผ่นดิน แซ่ซองสรรเสริญเฉลิมฉลองการครองราชย์ครบ60ปีให้กับกษัตริย์ไทย แล้วทำไมกษัตริย์ไทยจึงให้พลเอกสนธิบุญยกลินเข้ามายึดอำนาจในวันที่19กันยายน 2549 วันนั้นไม่มีใครด่าเจ้าเลยแต่ทำไมเขายึดอำนาจ ท่านผู้ฟังครับ วันนั้นไม่มีใครด่าเจ้าเฉลิมฉลองครองราชย์ให้จัดงานยิ่งใหญ่ไปทั่วโลกแล้วทำไมเขาจึงนะ ยึดอำนาจโค่นล้มทักษิณล่ะ ท่านผู้ฟังตอบได้ไหม แล้วมันเกี่ยวกันไหมกับไอ้คนที่ไปด่าเจ้าแล้ววันนี้เขาก็เอาทักษิณเข้าคุกเกี่ยวกันไหม และคดีที่เอาทักษิณเข้าคุกวันนี้มันต่อเนื่องมาจากการยึดอำนาจ19กันยาปี49มันนะเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องมันเกิดมาจากการยึดอำนาจ19กันยาปี49 19กันยาปี49มายึดอำนาจเสร็จแล้วก็เอาเรื่องทักษิณเรื่องคุณหญิงนะคุณหญิงพจมานไปประมูลซื้อที่ดินนี่แหละ และจนทักษิณต้องมาติดคุกอยู่วันนี้ นะครับ สำหรับเรื่องนะเรื่องหุ้นนั้นนะมันจบไปแล้วเรื่องภาษี ขายหุ้นมันจบไปแล้ว แต่มันมาถูกรื้อฟื้นขึ้นมาด้วยการทำรัฐประหารนะด้วยการทำรัฐประหารในสมัยประยุทธ์จันทร์โอชา และก็นำมาสู่การนะ ถูกเอานะให้ศาลฎีกาพิจารณาคดีใหม่ขึ้นมานะแล้วก็ตัดสินต้องนะครับให้ชดใช้ภาษีอีก 17,600 ล้านเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ได้เกี่ยวกับคนด่าเจ้าหรือไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยท่านผู้ฟัง สาเหตุมันมาจากไหนมันมาสาเหตุมันมาจากวัง นะวังสั่งให้ยึดอำนาจ19กันยาปี49นะ ยัดเยียดให้ทักษิณเนี่ยนะกลายเป็นคนล้มเจ้า นะก่อนที่จะมีการนะ ก่อนที่จะมีการยึดอำนาจ ก็มีการนะบอกว่าทักษิณนะครับ ก็บอกว่าทักษิณเนี่ยนะ ขายชาติ นะเมื่อก่อนเนี่ยเกาะกูดเอ่ยอะไรเอ่ยเป็นของเขมรไปหมดแล้วทั้งแต่วันนี้เกาะกูดก็เนี่ยนะนักท่องเที่ยวยังไปเที่ยวกันนะเต็มไปหมดเนี่ย สมัยนั้นเนี่ยบิดเบือนกันถึงเกาะกูดเนี่ยกลายเป็นของเขมรไปแล้วอ้างว่าขายชาติ อ้างว่าคิดล้มล้างสถาบัน ทักษิณคิดล้มล้างสถาบันแต่จัดงานเฉลิมฉลองครองราชย์ให้กษัตริย์เนี่ยยิ่งใหญ่นะอย่างที่ไม่มีคนไหนทำได้นะครับ ตั้งตัวเป็นประธานาธิบดี ทักษิณเนี่ยนะครับถูกล้มในฐานะตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี ต่อมานะคุณสมัครก็เป็นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ก็เป็นนายกรัฐมนตรีและก็ประเทศไทยก็ไม่มีใครสักคนนะครับที่คิดจะไปเปลี่ยนระบอบไปต่อสู้เพื่อให้เป็นประธานาธิบดีก็ไม่มีใครเลยไม่ใช่เฉพาะทักษิณ แต่ข้อหาหลักๆที่ทักษิณถูกล้มถูกยึดอำนาจนะครับจนนำมาสู่การเข้าคุกและถูกยึดทรัพย์ ปลายทางมันอยู่ที่คุกปลายทางมันอยู่ที่ถูกยึดทรัพย์ปลายทางมันอยู่ที่เรียกภาษีนะ ขายหุ้น ต้นทางมันอยู่ที่การทำรัฐประหารปี 49 ต้นทางมันอยู่ที่การทำรัฐประหารปี 57 ของประยุทธ์จันทร์โอชาและ3 ป.ต้นทางมันอยู่ที่การทำรัฐประหารปี 49 โดยสนธิบุญยกลิน ต้นทางที่สุดมันอยู่ที่วังทั้งนั้น วังเป็นคนสั่งให้จัดการทั้งนั้น และก็ไม่ได้เกี่ยวด้วยไม่ได้เกี่ยวว่าด่าเจ้าหรือไม่ด่าเจ้าให้รักเจ้าให้ตายให้จัดงานนะเฉลิมฉลองให้เจ้าใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนให้แก้ปัญหาที่เจ้าไปกู้หนี้ยืมสินมามากมายขนาดไหนได้แก้ให้เจ้าหมดแล้วก็ยังไงก็แล้วแต่ นะ เขาก็จะยังกำจัดทักษิณ คำถามตรงนี้เนี่ยนะถามว่าทำไมล่ะ ทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมถึงทักษิณถึงต้องถูกกำจัดล่ะ ในเมื่อไปช่วยเจ้าสารพัด ท่านตอบได้หรือเปล่าว่าทำไมทักษิณถึงยังต้องถูกกำจัด ในเมื่อทักษิณจงรักภักดีกับเจ้า ในเมื่อทักษิณทำทุกอย่างไปช่วยเจ้าเจ้ามีปัญหาอะไรธุรกิจเจ้ามีปัญหาก็ช่วยเจ้าต้องการให้เป็น King of the King นะให้ลือไปทั่วโลกทักษิณก็จัดงานเฉลิมฉลองให้ นะ ถามว่าแล้วทำไมล่ะทำไมทักษิณถึงต้องถูกกำจัดและถูกกำจัดมาจนถึงทุกวันนี้เพราะอะไร ตอบผมได้ไหมท่านผู้ฟังครับตอบผมได้ไหม ทักษิณไม่เคยคิดจะล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ทักษิณมีแต่ปกป้องสถาบันกษัตริย์นะครับ ทักษิณไม่เคยขายชาติทักษิณมีแต่ทำให้ชาติไทยเนี่ยนะครับ ให้คนรู้จักมากขึ้นนะทั่วโลกรู้จัก นะชาติไทยมากขึ้น แล้วทำไมล่ะทำไมทักษิณช่วยชาติบ้านเมืองอย่างนี้ทักษิณทำไมถึง ถูกกำจัดล่ะครับท่านผู้ฟัง ช่วยตอบมาหน่อย เจ้าไม่เอานี่นะ คุณนี่บอกว่าเจ้าไม่เอาเจ้าไม่รู้จักสำนึกบุญคุณชาวบ้านพวกเนรคุณ คนพวกนี้มันเนรคุณประชาชนเนี่ยนะก็ตอบมา เจ้าแม่งเนรคุณชาติและประชาชน วังปล้นนะ 17,000 ล้านนี่ก็บอกว่านะยังไงก็ วังเวงปล้น 17,000 ล้านก็ว่า เอาละครับมะเร็งก็คือมะเร็งนะครับอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะ ริบ อะไรไม่รู้นี่ก็ เอาละครับท่านผู้ฟัง นายกทักษิณดีจริง ใครล่วงเกินบาปหนักค่ะโอ้ไอ้พวกนั้นมันไม่สนใจเรื่องบาปหรอกนะครับ อยากได้เงิน เงินใช้ไม่พอไอ้เรื่องอยากได้เงินเนี่ยผมก็ว่ามันก็ คงไม่ใช่อยากได้เงินจากทักษิณเท่าไหร่หรอกเพราะเงินที่อื่นเขาก็หาไปให้วันนี้เขาก็หาไปให้เยอะแยะ นี่ก็ตอบว่าปูนซีเมนต์ไทยและธนาคารไทยพาณิชย์ ทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ฟัง ทักษิณต้องถูกกำจัดเนี่ย ถูกกำจัดเพราะอะไร ครับ ทักษิณถูกกำจัดเพราะว่า ทักษิณทำดีกับเจ้าไม่พอ ทักษิณกำลังมาทำดีกับคนรากหญ้า เนี่ย ผมพูดให้ท่านฟังอย่างนี้ และสิ่งที่ทักษิณไปทำดี นะ ทำดี กับคนรากหญ้าเนี่ย มันเป็นการทำดีที่เจ้าเนี่ยนะ ที่ราชวงศ์เนี่ยนะ